ครับผมก็มาเจอกับผมอีกคลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่าวน้องครับผมบรรยากาศครับผมที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้ครับผม กับต้นชะอมต้นสักทั้งผีนะครับเนาะ มองเป็นแปลนนี่บ่ได้แปลนนะครับเด้อพี่น้อง ขันไผว่าบ่ไอ้บ่ได้ปลูกหยังนี่ บ่รู้แล้วครับผมบ่ได้เสียกพี่น้องบ่ได้เสียก ผมคลิปแล้วโอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาครับผมคลายเครียดกันไปคลายเครียดไปกับบ่าวน้องเนาะเมื่อกี้พองูครับผม งูสิงมันแลนเซิ่งกันครับผมมันโค้มกันเป็นคูเลย เอาครับผมเฮาเริ่มต้นมาจากศูนย์ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้มากมายแต่ว่า สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนาะพี่น้องถูกผูกตาเนาะมันก็เป็นความสุขของเราครับผม ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราเดินด้วยลำแข้งของตัวเอง นี่แหละครับผมเวลามันสำเร็จมามันก็เป็นความภาคภูมิใจครับผมบ่ได้มีผู้ใดมาซอยเฮามีแต่ ผู้ในครอบครัวให้กำลังใจเฮาเนาะ บ่ได้ว่าเอ้ยเอางบประมาณไม่ไว้สัตว์ เอาไปเลยเอ้ยแบบสัตว์บ่เอาครับผม ไอ้ทำเอ้ยทำมาสิคืออยู่ ทำมาแบบนิ่งๆครับผมเวลาเอ้ย ตอนแรกเอ้ยมีหยังบ่ต้องให้มันดอกเฮ้ย สุบสิบกันนะพี่น้องเนาะธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม เฮ้ยไปมันไม่ให้ญาติพี่น้องเขาดีกว่าเฮ้ยให้ญาติพี่น้องเขาดีกว่า มันน่าสิเป็นจังซั่นบ่พี่น้องว่าเดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปข้างหน้าครับผมไปเต้นจำบะ อยู่ในต้นบกพร้าวข้างหน้านะครับเนาะ นี่ครับผม แล้วก็ทักทายกันกับบ่าวน้องนะครับผมยามแลงครับผมบรรยากาศธรรมชาติครับผมอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกท่านครับผม สุขภาพแข็งแรงกันยามแลงนะครับเนาะครับผมอย่าสิหักโหมหลายครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่บักใดมันว่าบ่ปลูก นี่ต้นแดงต้นแดงนี่ผักหวาน รอดแล้ว บักขามหวานครับผม เนี่ย นี่ไอ้เจ้าแม่ตะเคียนครับผมบ่แม่นแม่น้ำหนึ่งเลยครับพี่น้องบ่แม่นแม่น้ำหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบักขามสมครับผมหน่วยบักใหญ่ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มต้นขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช่ผมปลูกหมดทีเดียวหมดสวน16 17ไร่มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเนาะพี่น้องแต่เงินบางมือก็ยังบ่มีเงินกินเขาซะแตกเขาเลยพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องสิพาไป เบิ่งบักพร้าวครับผมความภาคภูมิใจมีหยัง งูผมมันมากินปลาลูกคอก ปลาลูกคอกเป็นฝูงบักไงครับพี่น้อง บ่าวน้องก็สิพาไปเบิ่ง ไปครับพี่น้องไป ย่างไปทั้งผีเลย มันได้เกิดขึ้นมากับโตผมแล้วครับพี่น้อง โอ้ยสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดมันได้เกิดขึ้นมากับผมแล้ว ความสวยงามครับผม มันเริ่มแล้วครับผมพี่น้องมันเริ่มแล้วฝนตกมาครับผมหญ้า บางคนก็ว่าโอ้ยบักเกษตรอินทรีย์หัวควายไง มึงก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าจังซี่ โอ้โห ผมไม่ได้แคร์ครับผม ในเมื่อผมทำขึ้นมาเอง คุณรู้ได้ไงว่าเป็น สารเคมี แม่นว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิขึ้นไปครับผม ความภาคภูมิใจที่บ่าวน้องมีในสวนนะครับเนาะ คือเราทำมาเรื่อยๆ ต้นไหนตายเราก็มาปลูกใหม่อย่างต้นเล็กๆนี่ครับผม นี่ครับผม เอากระย่างไปก่อนครับผมค่อยไปเต้นจำบะเต้นโชว์แล้วก็ได้ไม่ต้องไปแล้วครับผมไม่ต้องพั่ม ไม่ต้องไปเบิ่งต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแต่มึงนี่ก็พอแล้วครับผมความสุขของเฮา ภูมิใจที่ว่ามีปลา <coughs> เห็นงูแลนฝูงหนึ่งนะครับเนาะโอ้ยงู ผมภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย แต่เสียใจ ที่ ผมเป็นผู้นำหมา ผู้นำครอบครัวนะครับ ครับผมที่ทำไม่สำเร็จสักทีแต่บ่เป็นหยังครับผมเราก็สู้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไปเลยพี่น้อง มันบ่ได้มาซอยเฮาดอกครับผม ผู้ใดที่มันด่าเฮาว่าเฮาครับเนาะพี่น้องเนาะจะได้กะ พี่น้องที่ติดตามรับชมกะอยู่ดีมีแห่งกันทุกผู้ทุกท่านเนาะครับเนาะบ่าวน้องกะสิได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ปลาลูกคอกนี่อยู่นี่10กว่าฝูงครับผมที่ผมภูมิใจความภาคภูมิใจ ต้นไม้ที่ตายผมก็เอามาปลูกใหม่แค่นั้นเองครับผมไม่ต้องไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสนี่ก็เป็นสารอินทรีย์ครับผม มาเบิ่งมือนี่มันก็ สวยงามอีกเนาะพี่น้อง เห็นบ่บ่น้องก็แถวเอาสะพานมาไว้ตรงนี้แหละ ค่อยเป็นค่อยไปครับผม นี่ปลาลูกคอกฝูงหนึ่งก็มาอยู่นี่ละมั้ง บ่เท่าบ่ต้องย่างนะครับผมว่าดินมันเละฝนมันตก เห็นป่ะ โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม หน้าตาคนในสวนบ่รอบ่รวยครับผมตาเละๆก็ เป็นธรรมดาเนาะครับพี่น้องเนาะคนเฮา เสียอยู่คือเก่าก็เป็นไปบ่ได้ครับผมตายไปก็ไปเผาถิ่มคือเก่าครับผมขี่ก็เหม็นครับผมเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปซีเรียสครับผม <sighs> เอาความจริงครับผมเอาความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ครับผม ถามว่างามๆตายไปเราที่ ยังมักยังหลงไหลอยู่บ่ รูปร่างไม่ใช่ตัวตนพี่น้องอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส เดี๋ยวบ่าวน้อยเต็นจะบาผมภูมิใจครับผม ภูมิใจ ในอะไรรู้ไหม คือผมภูมิใจที่ มันมีธรรมชาติมีหอยมีหยังที่บ่าวน้องมาเลี้ยงไว้เต็มไปหมดนะครับเนาะสุดยอดนะครับผม ความภาคภูมิใจนะครับเนาะ ต้นไม้ก็ใหญ่อ้อม บ่เกิน 2-3 ปีแล้วครับพี่น้องมันก็จะได้เห็นเขาก็งามครับผมเขามาขอตัดแต่เขาตัดบ่แล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งมืออื่นเขาสิมาตัดบ่ บ่าวน้องก็สิเตรียมโตแล้วครับผม นี่แหละครับผมความสุขของคนทำเกษตรครับผมอายุยืนครับผมอายุวนะสุขังพลังครับผม คนที่อายุบ่ยืนก็เป็นนักเลงแล้วครับผมไปเลย ขาฟันแกงกันโอ้ยกลัวพ่อแม่สิเลี้ยงมาใหญ่พี่น้องบักลาอย่าเฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจนะครับเด้อ เอา เรามาจำบ้ากันหน่อย เบิ่งภาพมุมสูงครับผมบ่าวน้องสีใส่โดรนครับผม GPS โลนขึ้นไป นี่โดรนของเรากำลังบังคับขึ้นมานะครับผมอยู่ที่สวนมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยแล้วก็มะพร้าวกะทินะครับ โดรนของเราลอยตัวขึ้นมาแล้วชิว เอาครับผมนี่แหละครับผมความสุขของคนในเกษตรครับผมยาสิไปซีเดียกันมั้งครับพี่น้องยุคทุกมือนี่บ่มีเงินทองใส่กระซาม กินข้าวกับเกลือกระซามหัวมัน แม่นบ่พี่น้อง วันนี้นะครับผม วันนี้สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นนักศึกษานะครับผมแต่งตัวโก้ไปโรงเรียน พอไปโรงเรียนวันจันทร์นี่ตบถุงกางเกงเฮ้ยมึงจะกินอะไรดีไว้สัก เลยบอกว่า เฮ้ยเพื่อน เขารูทเลยเพื่อนรูท สักชุดใหญ่ แม่งวันอังคารวัน พุธพฤหัสศุกร์อย่างกับหมาตัวหนึ่ง มาม่าห่อหนึ่ง10 คน ครับผมสมัยก่อนครับผมมันไม่ได้เฮา กลับไปแก้ไขบ่ได้แต่เฮามาแก้ไขในทุกวันนี้ได้ครับผม ฉันจะมาขอเธอ ฉันจะขออยู่กับเธอจนวันตาย ได้ไหม หากฉันไม่ตาย เธอ เพื่อสิ่งนี้ที่ต้องการ นี่แหละ ดวงก็หายแล้วมีแห้งแล้ว เอาไปต้องย่านครับพี่น้องมันเป็นสารอินทรีย์ครับผมบางทีผมฉีดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เราอย่าไปตกใจครับผมเกิดมาถึงเวลาตายมันก็ต้องตายครับผม แต่ว่าถ้าต้องสั่งไว้ก่อนพี่น้องปูปลาหอยเต็มแล้วครับผม ต้นไม้ก็ใหญ่และก็สวยแล้ว ฉันจะไปขอเธอ จำบะจำบะกันหน่อย เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยกลับบ้านก่อน อย่าได้ไหม นี่นะครับผมมะพร้าวนี่ก็บางต้นก็ ออก แซงแล้วครับผม เดี๋ยวผมบังคับโดรนให้ลงมาก่อนนะครับมึงจงลงมามึงจงลงมาโอ้มึงจงลงมา ไอ้เหี้ยเนี่ยขากูอีกแล้ว ไอ้โดรนเอ้ย ต้องปีนขึ้นเสาอีกแล้ว ไอ้ตัวบังคับเสียครับผม ตัวบังคับเสียโอ้ อย่าไปเสียใจกับอุปสรรคครับผม เมื่อเราเดินแล้วล้มเราก็จงลุกขึ้นใหม่ อย่าได้แคร์กับอุปสรรค ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆและก็ยากเกินไป ครับผม ขอเขากินได้ก็ขอได้เทียเดียวครับผมต่อไปมันก็ไปหาขอเขาบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ ครับผมนี่แหละครับผมความสุขครับผมธรรมชาติเกิดขึ้นมาในสวนครับ จงอยู่ ให้เย็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอครับผมใช้ชีวิตให้มีความสุข นะครับเนาะนี่ครับผมกับเกตไทยเข้ามาแล้วครับผม ความสุขแบบธรรมชาติครับผมที่เราสร้างขึ้นมานะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะบังคับโดรนลงไปแล้วครับผมโดรนจวด โอ้โห คาดหวังกับอะไรมาก แต่จงพยายาม ทำมันให้ดีที่สุด และก็ อย่า ปล่อยวางและทิ้ง สิ่งที่เราทำมันลงไปครับผมพี่น้องนี่แหละครับผม อุปสรรคเป็นได้แค่ขวากหนาม หากเราไม่เดินเหยียบมัน มันก็จะไม่ปักตีนเรานะครับผมพี่น้องครับผม อุปสรรคเป็นแค่ขวากหนามนะครับเนาะถ้าเอายางเหยียบเขาก็เอาน้ำบงเอาเข็มบงออกเอาครับผมพี่น้องเอา เราอย่าไปซีเรียสครับผม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ว่า มีแต่ว่า ไม่ทำก็อดตายแค่นั้นแหละครับผมแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ไม่ทำก็อดตายการเรื่องนี้ปล่อยมันไปครับผมเราจะไปตัดมันครับผมมะพร้าว ถ้าเราไปตัดออกไปมันก็จะทำให้มะพร้าวของเรา ไม่ออกลูกไม่ออกแซงนะครับเนาะคำแล้วเขาก็ทายถ้ำมองนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้แหละครับผมมันยางลงไปบ่ได้ เพราะว่าฝนมันตกดีครับผมทางเขาครับผม <sighs> ความภาคภูมิใจไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับผมแต่จงภาคภูมิใจไว้ว่าสักวันหนึ่งเรา ต้อง ยืนด้วยลำแข้ง ของตนเองให้อย่างสง่าผ่าเผย และก็ ภาคภูมิใจที่สุดครับผม ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่ไม่โดน นินทาครับผม ไม่มีใครที่ว่าไม่เคยโดนดูถูกนะครับ จงเชื่อผมไว้ แม้แต่ตัวเองก็ยังดูถูกตัวเองบางครั้งก็บั่นทอนชีวิตเห็นบอกครับผมพี่น้องนี่แหละครับถ้าว่าให้เกียรติตัวเองก็เขาก็ มา รังแกเขาได้ครับผมเนาะ จะแล้วก็สู่กันทุกผู้ทุกท่านครับผมก็บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพพลานามัยแข็งแรง อายุวันนะสุขัง พลัง ครับเนาะบำรุงร่างกายให้ดีครับผม สมัยทุกมือนี่ต้อง ปล่อยว่างครับผมคลายเครียดครับผม สักวันหนึ่งมันจะดีเองฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ ฮะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> แต่เสียอย่างเดียวแหละครับผมเฮาหลอกขาบบ่ได้คืองูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาผิด เฮาก็สามารถแก้ตัวได้ครับผมน้ำก็เริ่มเต็มห้วยแล้วครับผมพี่น้องก็จะได้เบิ่ง ก็จะได้มีความสุข ก็จะได้มีความสุขและได้ดูคลิปที่เต็มอิ่มครับผมบ่าวน้องเชียร์ให้ดีที่สุดครับผม กสิว่าซีเรียสกันต่อไปครับผมเอาบ่ได้ว่าโดนตัวไหนมาหรอกครับผมพี่น้อง บอกที่มันกำลังสิว่าผมอย่าเสือก เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอยู่ดีแม่งพี่น้องครับผม ไอ้บ้าไอ้ซาดมันกำลังสิว่าผมครับพี่น้อง เอาอย่าไปสนใจครับผมเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่า เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่าให้มันแหวในสมองเฮาครับผมถ้ามันแหวในสมองเฮามันจะ ทำให้เราเป็นบ้าครับผมโอเคครับผม ให้มันเข้าหูซ้ายแล้วเล่นตรงเลยครับลวงปัดลวงปัดเลยครับผมพี่น้องคือเฮาเบงขี่แล้วปูดปากปาดนะครับผม มันไม่ได้ทำอะไรให้เราดีขึ้นครับผมถ้าเก็บมาคิดครับผมไปเอา ความสุขที่ปรารถนา กับโลกใบนี้ ไม่ต้องจำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่ แต่ขอให้มีความสุข กับสิ่งเล็กๆที่เราทำ ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย ไม่มีหนี้ไม่มีสิน ก็มีความสุขแล้วครับผมสำหรับ กระท่อมน้อย ปลายนา บั้นปลายชีวิต ความสุขในวัยเกษียณนี่แหละครับ